สำหรับโครงการในปี หกเก้า ที่สำคัญก็คือโครงการจัดหาเรือฟริเกตนะครับจำนวน สอง ลำนะครับ เพื่อเป็นหลักประกันในการรักษาผลประโยชน์ของชาติตามหน้าที่ของกองทัพเรือนะครับ แล้วก็ในโครงการนี้เรามีความมุ่งหวังว่าจะเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมการต่อเรือหรือกิจการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการต่อเรือนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นโอกาสในการส่งเสริมอุตสาหกรรมด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับระบบที่อยู่ในเรือ ได้นะครับ ซึ่ง ถ้า โครงการสามารถเดินหน้าได้ คาดว่าจะมีผลตอบแทนทางเศรษฐกิจในประเทศเนี่ย เป็นหลักระดับ หนึ่งพัน ล้านบาทขึ้นไปนะครับ รวมทั้งจะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ให้กับ จากต่างประเทศให้กับอุตสาหกรรมภายในประเทศ เพื่อความยั่งยืนของการสนับสนุนของให้กับกองทัพเรือมีความ ต่อเนื่องต่อไปนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีการเสริมสร้างให้มีการข้อตกลงในเรื่องของ Offset Policy ซึ่งเป็นแนวคิดของรัฐบาลนะครับ ซึ่งโครงการนี้ผมขอยืนยันว่ากองทัพเรือจะใช้งบประมาณที่ได้รับจัดสรรให้เกิดประโยชน์สูงสุด เรือฟริเกต ผม กล่าวถึงความสามารถในการต่อเรือของของประเทศไทยก่อนดีกว่านะครับ ว่าจริงๆเนี่ยโครงการต่อเรือของประเทศไทยเนี่ยกองทัพเรือเริ่มเริ่มเป็นอย่างจริงจังเนี่ยตั้งแต่เรือต่อเก้าหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นประวัติความเป็นมา แล้วก็เดิมก็คือต่อกันเองภายในกองทัพเรือใช้ขีดความสามารถของกองทัพเรือต่อนะครับ เมื่อพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆก็เริ่มมีบริษัทเอกชนที่เข้ามารับ ซึ่งเคยเดิม ทำหน้าที่ในการซ่อมทำบ้าง ปรับปรุงเรือบ้างก็หันมาต่อเรือนะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยโครงการต่อเรือขนาดเล็กๆของกองทัพเรือเนี่ย สามารถให้เอกชน ต่อให้กองทัพเรือได้ ก็คือกองทัพเรือไม่จำเป็นต้องต่อเองนะครับ ก็คือจ้างให้กับภาคให้ภาคเอกชนเนี่ยมารับจ้างกองทัพเรือต่อ ปัจจุบันเราต่อขึ้นมาตั้งขึ้นมาตั้งแต่เรือตรวจการ ขนาดเล็ก และปัจจุบันขึ้นมาถึงเรือ โอ พี วี นะครับ คือเรือตรวจการไกลฝั่ง นะครับ ทีนี้พอมาถึงขั้นเรือฟริเกตเนี่ย เรายังไม่เคย ต่อ ซึ่งเป็นเรือที่มีความเป็นเรือรบนะครับ เป็นเรือที่มีความซับซ้อนสูง เพราะมันมี ระบบอาวุธที่ หลากหลาย แล้วก็ต้องเชื่อมโยงกันภายใน แล้วก็มูลค่าของเรือก็ค่อนข้างสูงนะครับ เราก็เป็นเรือที่สำคัญที่เรามีมีความจำเป็นจะต้องใช้งานนะครับ ซึ่งเป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์ที่ทั้งทั้งกลาโหม แล้วก็กองทัพเรือเห็นตรงกันว่า เอ่อเราควรจะมีเรือฟริเกตเนี่ย ในแผนเนี่ยจำนวนทั้งหมด แปด ลำนะครับ แต่จริงๆเราไม่สามารถพัฒนาได้ถึง แปด ลำเต็มๆนะครับ ก็จะมีลดหย่อนไปบ้างตามแต่ตามแต่ห้วงจังหวะในแต่ละปี นะครับ ดังนั้นถ้าถ้าเราคิดกันคร่าวๆว่าเรือฟริเกต แปด ลำนะครับ อายุใช้งานเรือฟริเกตอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ปีจนกระทั่งปลดระวางนะครับ ถ้า เราสามารถต่อได้ ครั้งละสองลำนะครับ ถ้าเฉลี่ยกันก็สิบปีสองลำสิบปีสองลำมันก็จะเป็นวงรอบที่จะทำให้อุตสาหกรรมการต่อเรือของประเทศเนี่ยสามารถเดินได้นะครับ ซึ่งในระหว่างนั้นเราก็ยังมีเรือประเภทต่างๆที่เราจำเป็นต้องใช้อีกเช่นเรือ โอ พี วี หรือเรือขนาดเล็ก นะครับก็จะทำให้อุตสาหกรรมการต่อเรือเนี่ยมี งาน ได้ตลอดทั้ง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 อายุไม่ใช่ว่ามีต่อสองลำแล้วว่างเว้นงานไปไอ้นี้อุตสาหกรรมก็จะเดินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมต้องมีงานต่อเนื่องงานต่อเนื่องจะมีได้ก็จะต้องได้รับงบประมาณจากจากรัฐบาลนะครับ ทีนี้เรือฟริเกตสองลำ ในที่กองทัพเรือเสนอในในครั้งนี้นะครับความตั้งใจก็คือว่าเราเห็นภาพแล้วว่าอุตสาหกรรมต่อเรือในประเทศต่อขึ้นมาได้ถึงระดับ โอ พี วี แล้วเราก็อยากจะสนับสนุนให้เขามีขีดความสามารถเพิ่มขึ้น และเป็นส่วนที่กองทัพเรือยินดีด้วยที่จะมีอุตสาหกรรมสนับสนุนภายในประเทศนะครับซึ่งมันสอดคล้องกันหมดนะครับ ถ้า ภาคเอกชนสนับสนุนกองทัพได้ความพร้อมของเรือ ที่เราเห็นเนี่ยบางเรือบางลำบางทีต้องรอการซ่อมทำอุปกรณ์บางอย่างซึ่งต้องส่งมาจากต่างประเทศบ้างอะไรบ้างมันทำให้เรือมีความพร้อมใช้งานในปีหนึ่งเนี่ยมันจะบางลำอาจจะหายไปเลยทั้งปี อย่างเช่นเรือภูมิพลที่ที่ท่านพูดถึงเนี่ยนะครับ ว่าถ้าเครื่องยนต์เราหายไป ต้องซ่อมทำเนี่ยมันทำให้ความพร้อมของเรือเนี่ยมันหายไปมันอาจจะออกไปไกลๆตามที่เราคาดหวังไม่ได้เพราะว่าความพร้อมของเครื่องมันหายไปเนี่ยความมั่นใจที่เราจะส่งออกไปไกลๆก็จะน้อยลง นะครับ ดังนั้นเรือที่ตั้งไว้ในในรอบเนี่ยสองลำ เราก็จะให้ความมั่นใจกับทุกท่านนะครับว่าใน ที โอ อาร์ หรือในกรอบความคิด ที่กองทัพเรือเสนอ ให้ทุกท่านเสนอให้ทุกท่านรับทราบนี่คือว่าเราเสนอแล้วก็ถาม ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับอู่ อู่ต่อเรือต่างประเทศทุกๆประเทศนะครับว่าเขา มีความเห็นสอดคล้องกับเราไหมหรือเขาสามารถทำตามที่เราต้องการได้ไหม ใน คำตอบที่ได้รับประมาณสัก เกือบสิบประเทศได้แล้วนะครับเนี่ย ก็จะมีคำตอบที่หลากหลายกันอยู่นะครับแต่ทุก ในภาพรวมส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ยินดีที่จะเข้ามาต่อเรือ ส่งเสริมการต่อเรือในประเทศให้กับเรานะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้ผมก็มีความมั่นใจว่าถ้าเราได้ เรือสองลำ ความมั่นใจของภาคเอกชนในการมาลงทุนต่อเรือในประเทศก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ ต้องให้ความมั่นใจกับภาคเอกชนเขาด้วยเพราะถ้ามาลำเดียวที่ทุกท่านทราบคอสในการต่อเรือก็จะคิดอีกแบบหนึ่งแต่ถ้ามาสองลำเนี่ย คอสในการลงทุนก็จะอีกแบบหนึ่ง นะครับ สิ่งที่เราจะได้ ถ้าเข้ามาต่อในประเทศการพัฒนาของอุตสาหกรรมต่อในประเทศก็จะเดินหน้าการจ้างงานก็จะเกิดขึ้น อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับการตัดเป็นเหล็กการขนส่งการอะไรเนี่ยเยอะแยะเลยครับก็จะเพิ่มเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับระบบเศรษฐกิจในประเทศอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ ที่กองทัพเรือยินดีสนับสนุนให้มันเกิดขึ้นในประเทศจริงๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ยบางบางประเทศนะครับก็พร้อมที่จะถ่ายโอนเทคโนโลยีในบางเรื่องที่เกี่ยวกับระบบอาวุธหรือระบบควบคุม combat system อันนี้ก็แล้วแต่ว่า อู่ไหนจะเสนออะไรเข้ามาอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกเพิ่มเติมว่าอาจจะทำให้ เราเราจะไม่ต้องมีบริษัทรองรับนะครับซึ่งผมก็ได้คุยกับทางสมาคม อุตสาหกรรมทางทหารนะครับเขาก็ยินดีตอบรับนะครับว่า ว่าถ้ามีระบบอะไรที่ทางอู่ต่างประเทศเสนอทางสมาคมเนี้ยก็จะหาบริษัทเข้ามารองรับเพื่อมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือจะร่วมมือกับต่างประเทศในการตั้งสาขา หรือดึงเทคโนโลยีพวกนี้ให้มาอยู่ในประเทศให้ได้นะครับก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมให้ให้มีการจ้างงานในประเทศเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนที่สองที่เรา ต้องมองให้ลึกซึ้งก็คือเรื่องของ ข้อเสนอ ผมเรียก ผมเรียกง่ายๆว่าเรื่องของ build strategy นะครับว่า ไอการต่อในประเทศมันมีหลากหลายรูปแบบ ในความเห็นของของที่เราคุยกันในกองทัพก็คือว่า ทุกคนอยากให้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่บริษัทแล้วว่าบริษัทในที่เสนอ เปอร์เซ็นต์การต่อเรือในประเทศได้มากที่สุดก็จะมี โอกาส ใช้คำนี้กันว่ามีคะแนนนำนะครับในส่วนหนึ่งนะครับนอกจากแบบเรือแล้วเนี่ยแบบเรือก็ส่วนหนึ่งน้ำหนักส่วนหนึ่งส่วนที่สองก็คือ build strategy ก็จะเป็นน้ำหนักในการพิจารณาของของกองทัพเรือนะครับงั้นให้ขอให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่าส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำหนักว่า ถ้าคุณไม่ไม่สนใจที่มาต่อเรือในประเทศน้ำหนักส่วนที่คุณก็จะหายไปเลยเป็นศูนย์ นะครับแต่ถ้ามาต่อเรือในประเทศก็อยู่อยู่ที่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการต่อจำนวนเท่าไหร่น้ำหนักเปอร์เซ็นต์ยิ่งมากน้ำหนักก็ขึ้นมากนะครับอันนี้ก็ผมก็เปิดเปิดให้กัน เรียกอะไรสื่อไปถึงอู่ต่างประเทศด้วยเลยทีเดียวนะครับ จะได้พูดกันทีเดียวนะครับ ส่วนที่สาม offset ที่พูดกัน offset direct offset ก็คือเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือการที่มีบริษัทเข้าไปร่วมลงทุนซึ่งเกี่ยวข้องกับโดยตรงกับการต่อเรือนะครับ อันนี้เนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนถ้าเรามีการต่อเรือในประเทศส่วนในเรื่องของ direct indirect offset หรือ offset ทางอ้อมเนี่ยอันนี้ทางกองทัพเรือไม่สามารถตัดสินใจได้เองทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องทิศทางของรัฐบาลว่ารัฐบาลอยากได้อะไรตอบแทน ซึ่งเป็นเรื่องยากลำบากที่เราที่เราจะประเมินเรื่องนี้ซึ่ง ทาง เรียกอะไรฮะทางผู้แทนแต่ละท่านเราก็พยายามหาหาข้อมูลว่าการทำตรงนี้คงจะต้องมีคณะกรรมการร่วมระหว่างเราทัพกับกับทาง รัฐบาลมาพิจารณาร่วมกันว่ารัฐบาลอยากได้อะไรเพื่อจะได้มีข้อเสนอหรือให้เขาตอบสนองในสิ่งที่เราต้องการให้ได้นะครับก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะมีผลต่อการพิจารณาโครงการอันนี้นะครับอันนี้คือภาพรวมของของ เรือฟริเกตนะครับสำหรับท่านที่เป็นห่วงว่า ที โอ อาร์ หรือว่าเรื่องของ offset มันจะยังไม่เรียบร้อยมันคงยังไม่เรียบร้อยนะครับแต่เรามีเรามีรายละเอียด ที่เราได้รับคำตอบจากอู่ต่อเรือแต่ละประเทศแล้วเนี่ยอยู่ในมือนะครับ ตอบมาที่ละเอียดเนี่ยเกินครึ่งนะครับจากสิบกว่าสิบกว่าคำท้าสิบกว่าบริษัทที่เราส่งออกไปบางบริษัทก็ยังเก็บงำความลับของเขาอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เราก็มีข้อมูลในบางส่วนที่สามารถเดินหน้าโครงการได้นะครับก็อันนี้ก็ให้คำมั่นไว้นะครับ เรื่องเรือฟริเกตก็น่าจะชัดเจนนะครับว่ากองทัพเรือขอ โครงการนี้ถ้าได้สองลำกองทัพเรือก็จะ เจรจาหรือเดินโครงการได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีความคุ้มค่ากับงบประมาณที่จะเสียไปนะครับ